เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงบ้างเอ่ยทุกคน สบายดีหรือเปล่าครับ นี่คือพี่เต่าเอง สำหรับวันนี้วิดีโอเกมทั้งหลายน่ะ ไม่มี เอาละเอาละอย่าเพิ่งโมโหแล้วปิดวิดีโอนี้ทิ้งไป พี่มีข่าวดีจะบอกต่างหากแล้ว ตอนนี้นะบน YouTube พี่มียอด Subscribe เป็นผู้ติดตามเนี่ยถึง 500 คนแล้วนะ เอาล่ะ มันอาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่เมื่อเปรียบเทียบคนที่เขา ประสบความสำเร็จในการแคสเกมแหละ แต่ว่าลองนึกภาพห้องประชุมที่มีคน 500 คนยืนรอดูน้องอยู่อะ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะ และสำหรับคนที่เป็นจุดเล็กๆอย่างพี่เนี่ยในวงการเกม caster พี่ว่านี่ก็เป็นความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแหละ ตอนนี้พี่เลยขอโอกาสเล็กๆนี้สักวิดีโอหนึ่งมาขอบคุณน้องๆ แล้วก็ทุกๆคนที่คอยติดตามพี่เต่ามานะครับ รวมไปถึงคนที่ช่วยแชร์ช่วย support พี่แล้วก็ คอยเป็นกำลังใจให้กับพี่นะ ใน YouTube ที่นี้ แล้วก็ตอนนี้หลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วแหละนะว่าในเฟซของพี่รวมถึงใน YouTube จาก 2 วิดีโอสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมี artwork โผล่ขึ้นมาให้เห็นบ้าง ซึ่ง artwork ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่พี่วาดขึ้นมาเองแล้วก็ลงสีทำมาเองหมดเลยก็คือทุกอย่างที่พี่ทำตอนนี้เนี่ยมันทำคนเดียวนะ ซึ่งมันก็เป็นความต้องการของพี่เองนะที่อยากที่จะ พัฒนา คือแบบ ทำช่อง YouTube ของพี่ทำ แฟนเพจบน Facebook ให้มันดูดีขึ้นมา ว่า เราก็เริ่มแบบ ขยายแบบ เริ่มเปิดกว้างขึ้นแล้วเราก็ต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างสักนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มงานให้ตัวเองไปในตัวก็ นะอาจจะช้ากว่าเดิมแต่พี่ก็จะแบบพยายาม ทำให้มันทันอ่ะ เพราะยังไม่มีตารางปกติหรอกนะแต่ก็ เฮ้ ไม่รู้จะว่าไงอ่ะว่าแต่ส่วนตัวตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเปิดเทอมแล้วอ่ะก็ต้องไปเรียนอีก แต่ส่วนนี้ก็ทิ้งไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามีหลายคนก็คงจะรอดูอยู่เช่นกันใช่ปะล่ะ ก็นะก็เป็นสิ่งที่พี่ก็รักที่จะทำอยู่แหละแคสเกมเนี่ยก็ที่มีมาถึงตรงวันนี้ได้ก็เพราะน้องๆแล้วก็หลายๆคนที่ ได้เข้ามา มีส่วนร่วมในตรงนี้ พี่ขอทิ้งท้ายแล้วกันว่า ขอบคุณนะครับขอบคุณ ทุกคนที่ได้เข้ามาแวะเวียนใน YouTube ตรงนี้แล้วก็กลุ่มน้องๆที่คอยเป็นกำลังใจพี่มานะ แล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีๆแล้วเราจะมาเจอกันในวิดีโอหน้านะสำหรับตอนนี้ พี่ขอตัวไป ถ่ายวิดีโอต่อไปก่อนก็แล้วกันนะบ๊ายบาย